แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้โค้ด SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วย พวกเราเกิบ
หลาม
ในวันนี้เรามาอยู่กันใน แมพ Wacky Wizards นะทุกคนโอ้โห
ว้าว
วิว
โอ้เย่เย่โอ้โหดีใจจังเลย
คือ แมพ Wacky Wizards นะฉลามเขาได้อัปเดตแล้วนะ คืออัปเดตตั้งแต่ประมาณสองวันที่แล้วแล้วแหละ
อ๋อแล้วเขาอัปเดตอะไรเหรอเจ้ากบ
คืออัปเดตศึกต่อสู้ระหว่างแม่มดกับพ่อมดเนี่ย
เฮ้ยแล้วมีแบบพ่อหลามกับแม่กบไหมอะไรแบบเนี้ย
อะไรของนายเนี่ยก็คือมันจะมีให้เราเลือกฝั่งนะระหว่างพ่อมดกับแม่มด แล้วก็พ่อมดกับแม่มดก็สามารถต่อยกันได้
โอ้โหต่อยกันเนี่ยนะ
มานี่ตามฉันมา มันจะมีอาวุธผสมใหม่ก็คือเป็นนวมนะฉลาม นี่ มันจะเอาไว้ต่อยกันได้เวลาเราได้มา
อ๋อโอ้ยต่อยกันหน้าบวมแน่เจ้ากบ
นายระวังตัวไว้เถอะนะ ฉันจะต่อยนายให้แว่นหลุดเลย
นายดูมวลกล้ามเนื้อของฉันซะก่อนนะฉันต่อยนายนี่หัวแตกเลยนะฮะ
เอาล่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำ quest อันใหม่ก่อนทุกคน ฉลามตามมาเลย
โอเคนำไปเลยเจ้ากบ
มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่ออ๋อนี่ไม่ใช่ ผิดทาง
อ้าว
อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ฉลามตามมานี่ คือที่นี่เขาบอกว่าเราจะต้องเอา potion ที่มันร้อนๆนะมาเผาไว้หญ้านี่เว้ย
potion ร้อนๆนะนะ
ใช่ มีอยู่อย่างเดียวที่ฉันรู้จักก็คือพริกนั่นแหละ โอเค ใส่พริกไปเลยทุกคน แล้วก็ spawn นี่มา potion พริก อ่า หลังจากนั้นเราก็คลิกตรงหญ้านะ มันก็จะทำการเผาหญ้าตรงนี้ออกเพื่อให้เราเดินเข้าไปได้
โอ้โห
อ่ะลองเข้าไปดูแล้วกันฉลาม ด้านในจะมีอะไรนะฮะ
โอ้
นี่ทำเหมือนไม่รู้แต่จริงๆไปดูคลิปคนอื่นมาแล้ว นี่ จริงๆตรงนี้เขามีให้เรากระโดดนะ แต่ว่าเราบินมาเลย
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้มีคนอยู่ตรงนี้นะ ชื่อว่ากลินดา อะไรอ่ะ หาความลับของถ้ำนี้อย่างนั้นหรือ คือเขาบอกว่าเขาไม่สามารถแบบว่าเคลื่อนย้ายกุญแจนี้ได้ฉลาม เพราะกุญแจนี้มันใหญ่เกินไป สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้เราตัวใหญ่ หรือว่าแขนใหญ่ประมาณนั้นน่ะ ไป ถ้าความใหญ่ก็น่าจะเป็นหูมั้งที่ได้ความใหญ่อะใส่ยาหูเข้าไปแล้วกันสักประมาณสามอันดู แล้วเราก็จะทำการ spawn ยาหูมาเลยทุกคน นี่ ครั้งนี้เราจะต้องโดดตรงนี้นะฉลามนายห้ามตกไปเด็ดขาด อันนายเดินไปก่อนเลยดีกว่า ฉันจะรอดูนายอย่างห่วงๆ
เฮ้ยโอ้
เออโดดไป โดดไปเลยอย่าตกนะเว้ย
นี่ดูโอ้
อย่าตก
นี่ดูเออเป็นไงนะ
โอเค นี่ฉันก็จะเดินไปเหมือนกัน โอ้ง่ายเกินตรงนี้มีไว้ทำไมวะ
เจ๊
หลังจากที่เรามาแล้วทุกคนเราก็ทำการกินยาเลยฉลามมา
ฮึบ
โอ้โห
อ่า
ดูดู โอ้จะใหญ่หัวชนนี่เลยป่ะเนี่ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
โอ้ดูดิ <laughs> คือตัวนี่หมายว่าหัวติดเพดาน หลังจากนั้นเราก็สามารถหยิบกุญแจนี้ได้แล้วทุกคน แล้วก็เอามาไขตรงนี้ อ่ะ นี่ประตูตรงนี้ก็จะเปิด คือตรงนู้นน่ะจะมีแบบว่าเหมือนหุ่นยนต์เห็นไหม
เห็นอยู่
เราจะต้องไปคุยกับเขา แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนู้นได้ เราจะต้องทำการเปิดสะพานก่อน เพราะตอนนี้สะพานมันยังไม่เปิด
อ๋อโอเคนายคงไม่ว่ายน้ำไปหรอกใช่ไหมเจ้ากบฮะ
โอ้ ถ้าว่ายไปนี่ฉันไม่เหลือซากแน่นอน อ่า เนื้อเรื่องก็จะแบบว่า Rich Boy Bruce Boy Bruce Ball
ฉันว่าทุกคนน่าจะเบื่อมุกนี้แล้วล่ะเจ้ากบ <chuckles>
เออฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันเล่นบ่อยเหลือเกิน เขาบอกว่าเราจะต้องเอายา ดี เอ็น เอ ของตัวเราเพื่อมาเปิดสะพานนี้
อ๋อโอเค
เตรียมตัวผสมตัวเราได้เลยนะฉลาม
โอเค
ดื่มเลยฉลามอึบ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 ่
ดื ม
ย่อส่วนลงไปในหม้อโว้
<laughs>
แค่นี้ ดี เอ็น เอ ก็จะอยู่ในยาแล้วทุกคนเราก็ spawn potion มาเลย
เอ้ยเจ้ากบเราลองมาแลก ดี เอ็น เอ กันกินก่อนไหม <chuckles> มา
ลองกินดีกว่าหิว งำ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 
อร่อย
เฮ้ย
เฮ้ย หวัดดีเจ้าหลามเฮ้ย
<laughs> มาดีเกิบ
สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเรากบ
แหลมถ้าจะเป็นหลามต้องทำเสียงแหบๆหน่อยแหลม
<chuckles>
ไม่ได้นะกัน
แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กับแบบ Wacky Wizards <laughs>
โอ้นายเป็นกบได้ไม่เหมือนเลยอะถ้าเกิดว่านายเป็นกบนี่คนดูคงไม่ดูอะเด็ดเด็ดเด็ดแวะ
ฉันว่าหลามไม่น่ากากขนาดนี้นะเจ้ากบเออ
<laughs>
ไอ้หลามตัวปลอม
ต่อไปนะทุกคนก็คือทำการเอายานี่มาใส่ตรงนี้เลยนะฮะตรงไหนวะ เอ๊ะ
ยังไงนายก็กดคุยกับมันดิ
โอเคเอา ดี เอ็น เอ เปิดสะพานเลยนะฮะนี่สะพานก็จะโผล่มาแบบนี้
อย่างกับไบฟอสโอ้โห
สุดยอดเลยทุกคนแล้วไบฟอสคืออะไรวะ
อ๋อก็ประตูในทอไง
อ๋อเอาล่ะเราลองมาคุยเขาดูดีกว่า Hello there สวัสดีครับมันจบแล้วออสเราไม่ได้ทำอะไรผิดกินดาบอกคุณทำแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกกินดารู้ไหมว่าผมสร้างที่นี่มาเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยพวกเราจะต้องเสียสละคุณโกหกพวกเราตลอดไปไม่ได้แล้วนะออสโอ้ยเหมือนมีการโกหกเกิดขึ้นเราติดอยู่ในนี้ก็เพราะคุณพวกเราจะไม่สงบสุขตลอดไปหรอกนะฉันเห็นคุณเจอกับกินดาแล้วก็ออสเออใช่ แต่ไม่รู้ว่าเราควรที่จะไว้ใจใครใช่ไหมคุณจะช่วยแม่มดหรือพ่อมด
อ๋อแล้วนายจะอยู่ฝั่งไหนอะเจ้ากบมาเป่ายิ่งฉุบกันไหม
ถ้าเกิดว่าใครชนะได้อยู่พ่อมดนะโอเคไหม
โอเค
มาพูดพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามคอน
อ่อนเอ้ยเสมอ
หนึ่งสองสามกระดาษ
กันไกล
โอ้โหฉันแพ้ฉันได้เป็นแม่มด
โอ้โห นายเลือกไปเลยฉันจะเลือกวิสาท <giggles>
งั้นฉันเลือกแม่มดเลยละกันวิเชสโอเค แล้วตอนนี้ทุกคนเราก็ได้นวมมาแล้วสามารถไปปรุงยาแล้วก็เอามาต่อยกันได้ฉลามนายลองปรุงนวมมาหน่อยสิว่ามันจะมีอะไร
โอเค
เอานวมธรรมดาธรรมดาก่อนเอาล่ะทุกคนเรามากินยาที่มีนวมอย่างเดียวดีกว่ามาดูซิว่ายานี้จะทำอะไรได้บ้างกินเลย
นี่ เงี้ยว
เฮ้ย โอ้โหเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมันต่อยได้แล้วทุกคน
H H
มาดิเจ้าพ่อมดพ่อมดเห รอพ่อมดเหรอ
H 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 H
เอ้ยเอาดินี่คือศึกระหว่างพ่อมดกับแม่มด
เออเออ เออโอ้ยเป็นศึกที่ไม่เหมือนจอมเวทเลย <chuckles>
เออเออเออฉลามลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะเกมนี้มีการเพิ่มร้านค้าเข้ามาด้วยนี่ด้านซ้ายเลยใช้เพชรซื้อนะ
โอ้โห
ตรงนี้ก็จะมีพวกแบบว่าเป็น skin หม้อแล้วก็มีพวกของผสมพิเศษนะครับนี่ทุกคนก็สามารถเติมได้นะฮะ แต่ฉันขอไม่เติมแล้วกันนะจน
<chuckles>
เอาเป็นว่าเราลองผสมนวมกันอย่างอื่นดีกว่าฉลามลองผสมนวมกับพริกดิเอออาจจะกลายเป็นหมัดไฟหมัดอัคคีลองกินเลยฉลาม
อืม
ดื
ดื่
มยำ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 
่ม เฮ้ย
โอ้ยเอสหมัดอัคคีเออต่อยเลย
เออโอ้
ต่อยเอ้ยอะดิ
เออต่อยต่อยเอาดิ
พ่อมดเหรอพ่อมดเหรอพ่อมดเหรอ
เออ เออ เอ
เอ้ย
อมัน <chuckles> เหมือนมันกำลังจะไหม้ตัวฉันเลยเจ้ากบ <chuckles>
โอ้โหหมัดไฟคงไม่ทำลายตัวเองหรอกมั้งต่อยไปเลยทุกคนแต่รู้สึกว่าไฟมันใหญ่ขึ้นนะ
เออเออ นั่นดิ <chuckles>
เอ อเอาว่ะเอา ต่อไปเราลองผสมกับสมองดูฉลาม
โอเค
จะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
เฮ้ย
หมัดซอมบี้อ่ะ
ดื่ม
อือสดชื่นเอ๊ะ
อ้อ อ๋อ หมัด หมัดหัว หมัดสมองจริง ๆ ด้วย <laughs>
จะมีหัวซอมบี้เป็นหมัดเราทุกคนต่อยกันจะเป็นไงวะเนี่ยลองต่อยดูฉลาม
ไหนดูหน่อยสิ
นี่ก็คือศึกพ่อมดแม่มดที่ยิ่งใหญ่ทุกคน
เออ นั่นดิ <chuckles>
<laughs> เหมือนเด็กอนุบาลต่อยกันอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย ต่อยแล้วเป็นซอมบี้
แล้วถ้าเป็นหมัดมวยกับไอ้นี่แหละแซนด์วิชจะเป็นยังไงทุกคนลองดูจะกลายเป็นหมัดแซนด์วิชปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ย
ต่อไปเป็นกับกีบเท้า
กีบเท้า โอ้โฮ ไม่มีเหมือนเดิม
โอเคต่อไปกับแฟรี่
หมัดจิ๋ว ฉันหวังหมัดจิ๋วอะเจ้ากบ <chuckles>
โอ้ยเอาว่ะลองดูทุกคนอ้าว
อ้าว
ไม่มีผลกับไม้ไผ่ดูสิ
แล้ว เฮ้ย ไม้ไผ่
อ้าว
อ้าว
กับหูจะกลายเป็นหมัดใหญ่หรือเปล่า
เฮ้ย สุดยอดซุปเปอร์หมัดยักษ์
อุ้ยจวบจวบจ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 ่บจบโอ้ยนี่ไงหมัดใหญ่ทุกคนต่อยไปเลยจะแรงขึ้นปะเนี่ย
ดื ม เออ โอ้โอ้ อุ๊ย กระเด็น ๆ ฮู้
<laughs> ศึกของพ่อมดแม่มดที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล
ไม่ โอ้โฮ ต่อยกระเด็นเลยเจ้ากบ
เอออะไรล่ะอะไรล่ะสู้สู้
เออ เอช เอชเอช
คิดว่านายจะสู้ฉันได้หรือไงฮะคือมันไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เหมือนแบบว่าศึกของพ่อมดแม่มดจริงๆเลยมันไม่มีการใช้เวทมนต์สู้กันเลย
เอช นั่นดิ
หมัดมวยกับระเบิดดูซิ
เฮ้ย หมัดดินระเบิด โอ้โฮ
เอออาจจะกลายเป็นหมัดระเบิดก็ได้ทุกคนหุ้ย
เออ
ผสมได้ว่ะบางทีมันอาจจะต่อยไประเบิดไปก็ได้ทุกคนลองกินเลย
กิน
งำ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  เฮ้ยโอ้เป็นหมัดลูกระเบิดว่ะต่อยโอ้
โอ้โฮ เออโอ้โฮ อุ๊ย ต่อยก็ระเบิดนะ
เอ
เออ
อศึกหมัดระเบิดอะดี
โอ้โฮ เอช เอช เอช
ศึกหมัดระเบิดสถานโลกันโอ้โหต่อยไป
<chuckles> อ้าว <chuckles> อ๋อ มีแต่เอฟเฟกต์ด้วยนะ แต่ไม่มีเสียเลือด <chuckles>
คือเลือดเหมือนจะลดเหมือนเดิมทุกคนไม่ได้มีผลอะไรนะ นึกว่าจะต่อยทีเดียวตายอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นนวมกับไอ้นี่แหละถั่ว
ไม่เอาไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยกลายเป็นหมัดถั่วว่ะทุกคนกินเลย
งำ ๆ ๆ ๆ
โอ้โหหมัดถั่วว่ะต่อยเนี่ย
โอ้โฮ เออ โอ้ สมชื่อเลยเป็นถั่วเลยเนี่ย <chuckles>
แล้วถ้าเป็นนวมกับนกล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเป็นหมัดบินได้หรือเปล่านี่ เฮ้ย
เจ๊ย
จวบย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 บ่
ตื น
เฮ้ย มันกลายเป็นหมัด
อะไรเนี่ย
เออเหมือนหมัดนี้จะเป็นหมัดที่มันมองเห็นด้านในได้นะ
แค่เนี้ยเหรอ <chuckles> หมัด
เออนั่นดิแล้วนวมกับแมงมุมล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เอาไป แมงมุมลาย อ้าว
อ้าว
เออ นึกว่าจะมี แปด หมัด <chuckles>
นวมกับกิ้งก่าแล้วทุกคนใส่ไปเลยฉลามอ้าว
ไม่เลย อ้าว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนวมกับกระป๋องน้ำทุกคนลองดู ใส่ไปเลย
เฮิบกระป๋องน้ำ เออ
ต่อไปนวมกับโลบัก
เฮ้ย ฉันว่าเอา Robux มาต่อยกันแน่เลยเจ้ากบ
เออบางทีต่อยแล้วเป็นเงินนะ อ้าว
ช อ้าว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ความหวังสุดท้าย นวมกับปลา
เออลองใส่นวมกับปลาทุกคนโอ้โห
เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมฉลามมาดูนี่ฉันจะลองผสมนวมกับ frozen egg ดูแล้วกันนะโอเคลองดู เฮ้ย
เฮ้ย
กลายเป็นหมาน้ำแข็งโอ้โห
โอ้โฮ
อะไรทุกคนลองมากินกันเลยนะครับหมาน้ำแข็งน่าจะเป็นยังไงกิน
กิน
โอ้โห
แฉะ
รู้สึก let it go มากเลย
เออ Let it go Let it go เออ
Let it go Let it go Can't hold it back anymore
เออ เออ ๆ เอ๊โอ้โฮ
อ้าวเฮ้ย รู้สึกเป็นเอลซ่าแล้วเมื่อกี้ต่อไปจะเป็นศึกของพวกเราสองคนฉลามนายจะปรุงยาแบบไหนก็ได้ให้นายเก่งแบบไหนก็ได้แล้วนายก็อย่าลืมใส่นวมด้วยนะเพื่อมาต่อยกัน
โอเค ฉันจะเอาชนะแก
มาดูศึกนี้กันดีกว่าระหว่างพ่อมดกับแม่มดว่าใครจะชนะทุกคน กินเลย งำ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 
ฮึบอา
เตรียมตัวตึ๊ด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 ตัวแค่นั้นนะจะทำอะไรฉันได้ตัวแค่นั้นนะนะจากฉันใส่นวมกลายเป็นฉันถืออะไรวะเนี่ยส้มเหรอ
เออ เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย เจ้ากบ แต่นายดูฉันดิ ฉันมีแขนที่ใหญ่ มีจมูกที่ยาวนะ แล้วก็มี เอ่อ กล้ามที่ใหญ่โตมาก
อย่าพูดเยอะต่อยเลยดีกว่าโอ้โหรู้สึกว่าจะต่อยไม่โดนเนี่ย
เออ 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 นั่นดิ ฉันรู้สึกต่อยนายไม่โดนเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยฉลามเอาว่ะเอาว่ะสู้กันเลยสู้กันเลยต่อยไปดิโดนหรือเปล่าไม่รู้ต่อยไปก่อน
เออเออ เออ เออ เออๆต่อย
เอ้ย
ต่อย เออ นี่ฉันตัวเล็ก
อะดี
ฉันใช้ความเร็วเข้าสู้ เออ ดี เออ
ว้า
<chuckles>
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเซิร์ฟ public แล้วทุกคนมาฉลามกินยาเลยดีกว่านี่คือหมัดที่ฉันปรุงมา
<chuckles> โอเค ฉันหวังว่ามันจะเป็นหมัดที่สุดยอดนะ
นี่เป็นไงกล้ามใหญ่ด้วยมือไฟโอ้ต่อยเลยไม่ต้องมา
<chuckles>
เอฟซี
เฮ้ย
ไม่สนเอ้ยต่อยต่อย
เฮ้ย เริ่มปุ๊บต่อยปั๊บเลย เออเออต่อยต่อย
ไม่รู้ว่าเป็นพ่อมดหรือแม่มดต่อยไปทั่วเลย
ต่อยไปทั่ว เออ อ อ้าว
คือตอนนี้นะฮะมีแม่มดอยู่ในแมปนี้แค่คนเดียวเท่านั้นหรือโอ้ที่เหลือเป็นพ่อมด
โอ้โฮ ไม่จริง
เออต่อยดีอ่ะตอนนี้ฉันได้ปรุงยายาหนึ่งมานะฉลามต้องเท่แน่นอนบอกเลยนี่
เฮ้ย ฉันก็เหมือนกันเจ้ากบ
นี่ <laughs> ตอนนี้จะกลายเป็นหนูหมัดเมาหนูหมัดเมาต่อยไปเลย
<chuckles> เออนี่ของฉัน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ตั้งใจเด็ดเดี่ยว เออเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันทำไมชุลมุนจังวะเนี่ยแต่รู้สึกว่าถ้าคนที่ไม่มีนวมก็ต่อยไม่ได้นะต่อยได้เฉพาะคนที่มีนวมเท่านั้นและดูท่าเดินหนูฉัน
<chuckles>
<laughs> โอ้โหเดินโคตรเร็วสำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครสนใจปลูกต้นไม้นี่ก็ปลูกได้เลยทุกคนโดยการสมัครสมาชิกครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทขอต่อยกันแล้วกันนะหมัดไฟหรือจะสู้หมัดน้ำแข็งต่อยไปเลยโอ้โห
เฮ้ย หมัดธาตุ ศึกหมัดธาตุเฮ้ย
ต่อยไปดิต่อยไปดิต่อยไปดิเออสู้อ่ะเอ้ยเอาว่ะต่อยชนะเออไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ
เออ นี่ เฮ้ย บ๊ายบายทุกคน คือฉันจะปกป้องนายเองเจ้ากบ เออ นี่